สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้ามือนี่สิพามาเบิงอัน แม่ป่าเราปลูกพืชผักขายทุกปีจ้ะ เราเฮ็ดหน้าน้ำเด้จ้ะแต่ว่าเราปลูกพวกพืชผักหมุนเวียนเนี่ยจ้ะได้ขายดูพี่น้องจ้าดกดกเสียเทศ ดูสิ เดี๋ยวสิคอยทายให้เบิงเด้อพี่น้องจ้ะ อืม ดกมากพี่น้องจ้ะมันกำลังขึ้นเป็นรุ่นๆตามกันเนาะ นี่พี่น้องจ้ะ อันนั้นจะเป็นบักพริกจ้ะบักพริกรุ่นเล็กอะแกเสียหญ้าแล้วแล้ว มะเขือเทศตำบักฮุงเด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้เราก็ปลูกสองรุ่นเด้ สามแถวรุ่นนี่สามแถวพี่น้องจ้ะอันนี้รุ่นก่อนโอ้ย ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปุ่น จะข่อยทายเห็นบ่บุนี่ข่อยก็มองกล้องบ่ข่อยเห็นปันใดดอกปุ่น พี่น้องจ้า อืม บ่อยู่มันมันบ่อยู่มันดกแห้งหลาย โอ้แต่แต่ ปุ่น พี่น้องจ้าเบิ่งเอาเด้อหุ่น เห็นบ่ ข่อยมันเป็นแสงแดดเด้ข่อยเบิ่งบ่เห็นเด้ จังใดก็อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องจ้า อืม ซ้ำนี่เราก็ได้ขายหลายเด้พี่น้องมี เราบอกอยู่ว่าเราได้เงินหลาย ข่อยก็ย่านเหยียบของเราอู้พี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่นเราว่าเราสิเก็บอีกอยู่มื้อนี้พุ่น อู้ ข่อยยกให้เบิ่งบ่ได้หรอกพี่น้องข่อยย่านมันหักของเรา มันคือหลายแท้เฮ็ดจังได๋ทายเห็น โอ้ยพี่น้องจ๋าดกขนาด อันนี้คือรุ่นหลังเด้อจ้ะ อืมหยาบ โอ้โห เนี่ยหลายคัก มันมันลมมันทับมันสอนพี่น้องข่อยข่อยทายให้เจ้า ข่อยทายให้เบิ่งบ่ได้ขนาดปานใด มันฝนตกหันพุ่น ฝนมันตกพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งก่อนได้ยังค่อยไป หาเจ้าของเพิ่น พี่น้องอันนี้คือบักเขียเขียเด้อ บักเขียเขียหรือมะเขือเทศตำส้มตำตำบักฮุงพี่น้องจ้า อันนี้ก็บักพริก โอ้ อีกรุ่นหนึ่งเด้เนี่ยพี่น้องจ้านี่รุ่นนี้กำลังสิออก อันนั้นอีกรุ่นหนึ่งเพิ่นปลูกให้มัน ทยอยตามกัน โอ้ เก็บผัก มาให้เบิง อาจจะบ่ดีปานใดค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้ามือใหม่ตลอดเวลา <laughs> มือใหม่ตลอดเวลาในการถ่ายทำ พี่น้องจ้าป้าด คุณ ป้าด พี่น้องจ้า เปิดมาเด้อพี่น้องจ้าผู้ใดติด ซื้อก็มาซื้อเด้อ พี่น้องจ้า อยู่นี่พิกัด อำเภอบ้านเหลื่อมจ้า บ้านหนองปือโป่งหรือบ้านหนองปือพัฒนาเด้อพี่น้องจ้าอยู่ อันขามทางรถไฟนะพี่น้องจ้าเนี่ยเนี่ยแถวทางรถไฟอยู่นี่จ้า ขามทางรถไฟมา อยู่ริมถนน จะมีร้านบักแตงหมู่ร้านขายอาหารตามสั่งลูกชิ้นแชมป์พุ่นนะ เราอยู่ตรงข้ามลูกชิ้นแชมป์เลยจ้ะ ของ ผู้บ่าวเบลสาวเบล <laughs> สาวเบลขายอาหารตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์ตรงนั้นเด้อพี่น้องจ้าแวะทางทางก็จะมี ขายแตงโมขาย มันแก้วขาย พุทราพี่น้องจ้าช่วงพุทราก็จะขายพุทราเนาะ ผู้ใดแวะผ่านตรงนี้อยากมาซื้อก็ แวะถามเบิ่งเลยเด้อจ้ะ บางทีเจ้าของเพิ่นก็บ่ได้อยู่สวนค่ะบ้านเพิ่นก็สิอยู่ ติดทางทางนั้นเลยจ้ะอันนี้เพิ่นมามาเฮ็ดอยู่ทางนี้จ้ะ ผู้ใดอยากซื้อ อันนี้มะเขือเทศหน่อย ปลูกอีหยังใดก็ปลูกเนาะไปนั่งนี่ขยันคักว่า ปาด อันนี้มะเขือลายเนาะเขาเอิ้นมะเขือข้างกบ ข้างกบพี่น้องข้างกบมันสิลายลายแบบนี้เนาะ โอ้ดกอยู่เด้แล้วว่าเรา ได้ขายตลอดเนาะพี่น้องคุณนะแล้วแต่เรา มีคนสั่งมาเราก็เก็บตลอดขายตลอดเป็นบุญเป็นงานเป็น พ่อค้าแม่ค้าหุ่นโอ้ มันต้องเปิดเบิ่งพี่น้องจ้ะมันมันสิ มันสิทายจังสีมันสิมองบ่เห็นเพราะว่ามันสีเดียวกับต้นนะ เนี่ยเนี่ย มันหลายอยู่เด้พี่น้องเนี่ย โอ้ยหน่วยเป็นตะกินพี่น้อง หน่วยมันอ่อนมันยาว หยบหยบ โอ้ หลายหลายพี่น้องจ้า เราปลูกแนวอยู่แนวกิน มองนี่ก็เป็นที่ปลาเสา นี่เสาเราอัน มาซื้อไว้ข้างนอกแล้วสิเฮ็ดหมองขายของแล้วขายแตงโมขายปักท่าน มันเด้อพี่น้องจ้า มาเด้อใครอยากกินเพื่อใดมี งานบวชงานแต่งก็โทรมาเด้อจ้ามาสั่งเอาบ้านไกลๆเด้บ้านน้องปือโปง น้องปือโปงหรือน้องปือพัฒนาจ้ะหมู่บ้านอันเดียวกัน พี่น้องจ้าบ่ได้เปิดให้เบิ่งทุกทุกอันหรอกเด้อ โอ้ดกอยู่พี่น้องโอ้ เลยอ่อนกำลังกินเลย ลูกมันแบบ มันเป็นวงลี่ย่อยๆเขาจังสีนะ เป็นตะกินพี่น้อง เลย โอ้ย พี่น้องจ้า โอ้ ตอนนี้เราก็ได้เงินหลาย ร้อยเลย ทันได้จังสีกับพ่ออยู่ใดเนาะแต่ว่าเราแห่ง เราเฮ็ดมาหลายปีแล้วเรามีความรู้หลายแล้ว บ่ได้เปิดให้เบิ่งทุกต้นดอกเด้อพี่น้องจ้าจริงๆแล้วมันมีทุกต้นเลยงามใหญ่ หน่วยกำลังกิน